เราจะเห็นว่าสถานการณ์ของธุรกิจประกันวินาศภัยเนี่ยเจอพายุที่ค่อนข้างโหมกระหน่ำมาก ถ้าพูดถึงเรื่องของการประกันวินาศภัยอะค่ะจะมีหลากหลายประเภทมากนะคะ ดังนั้นการประกันวินาศภัยจึงบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเกิดอยู่บนความไม่คาดฝัน
นักวางแผนการเงิน CFP คืออะไรอะครับ
ถ้ากยาจะเข้าสู่วงการนี้ตอนปี ห้าห้า เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ได้รับทราบว่ามีโปรเจกต์นี้นะคะ มีนักวางแผนทางการเงิน CFP เนี่ยค่ะ ก็เชิญไปเป็นวิทยากรบรรยายนะคะ ก็คลุกคลีกับวงการนี้มาหลายปีนะคะ เป็นสิบปีได้นะ ก็เห็นในเรื่องของนักวางแผนทางการเงินเนี่ยไปดูในเนื้อหา ไปดูในเรื่องของหลักสูตร ไปดูในเรื่องของนักวางแผนทางการเงินว่าเขามีบทบาทอะไรบ้างนะเราจึงเห็นได้ว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่าในการที่กายาพูดหลายๆครั้งว่าการที่เราจะดำรงชีวิตประจำวันได้เนี่ยบางทีเรามองตัวเองไม่เห็นเรามองตัวเองไม่กระจ่างอะค่ะว่าเราในแต่ละวันที่เราดำรงชีวิตประจำวันเราเนี่ยเรามีความเสี่ยงอะไรบ้างเรามีการดำรงชีวิตอะไรที่ล่อแหลมที่อาจจะเกิดความเสียหายหรืออาจจะมีความหมิ่นเหม่ที่จะเกิดความประมาทเลินเล่อหรือไปทำอะไรที่เกิดความเสียหายกับคนอื่นหรือเสียหายกับตัวเราบ้างเพราะบางครั้งเรามองตัวเองไม่ออกแต่ถ้าเราบอกว่าเรามีคนอื่นที่เขามีความเชี่ยวชาญมาคอยแนะนำเรามาคอยบอกเราว่าการดำรงชีวิตประจำวันของเราอ่ะมันมีความสำคัญนะมันมีอะไรที่จะไม่ช่วยเสริมให้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีการเดินไปอย่างราบรื่นมีการเดินไปโดยที่ไม่ตกเหวไม่ตกหล่นหรือไม่สะดุดหกล้มนะคะมีคนคนหนึ่งแหละที่มีความสำคัญในการที่จะให้การแนะนำในการดำรงชีวิตประจำวันของเราได้ดีที่สุดก็คือนักวางแผนทางการเงินนะคะเพราะเขาไม่ได้วางแผนแค่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ในอนาคตแต่เขาจะวางแผนให้คุณได้ว่าในแต่ละวันที่คุณดำรงชีวิตประจำวันเนี่ยจะทำยังไงให้คุณสามารถดำรงชีวิตประจำวันได้โดยที่ไม่มีผลกระทบให้เกิดความเสียหายไม่มีสะดุดหกล้มนะคะหรือว่าสะดุดหกล้มไปแล้วเนี่ยก็สามารถเดินต่อไปได้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วนักวางแผนทางการเงินนี่แหละค่ะที่จะตอบโจทย์ว่าในการดำรงชีวิตประจำวันของคุณนั้นน่ะควรมีอะไรเพิ่มเติมหรือควรอุดรูรั่วอะไรบ้างในการดำรงชีวิตประจำวันซึ่งมันจะช่วยเสริมให้การดำรงชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับบุคคลรอบข้างแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับญาติมิตรหรือธุรกิจร่วมกันด้วยค่ะ
รู้จักนักวางแผนการเงิน CFP ได้อย่างไรครับ
ถ้าถามว่าจะรู้จักนักวางแผนทางการเงิน CFP ได้ยังไงเนี่ยค่ะก็อยากคิดว่าเราสามารถที่จะเห็นได้ในหลายสถานการณ์นะคะแล้วก็พบปะได้ในหลายสถานการณ์เพราะว่านักวางแผนทางการเงินเนี่ย CFP เนี่ยก็คือผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจหลายๆธุรกิจแหละแล้วเขาก็มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องของการที่จะมาแนะนำในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนะคะอาจจะเจอที่ธนาคารไม่ว่าจะเป็นธนาคารอะไรก็ตามบริษัทประกันภัยก็อาจจะมีหันนักวางแผนการเงินที่เชี่ยวชาญหรือ บริษัทหลักทรัพย์ หรือเป็นในเรื่องของสถาบันการเงินต่างๆนะคะซึ่งคาดว่าอาชีพนี้จะอยู่ในทุกจุดของธุรกิจสถาบันการเงินหรือทุกจุดของหน่วยงานที่สำคัญสำคัญที่จะให้คำแนะนำของทุกท่านได้นะคะดังนั้นนักวางแผนทางการเงินเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบเชี่ยวชาญเฉพาะด้านอาจจะมีความรู้ความเชี่ยวชาญทุกๆด้านมารวมกันที่จุดศูนย์กลางเดียวของคนคนหนึ่งนะคะดังนั้นในการแนะนำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือการแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันการแนะนำในเรื่องของการลงทุนนะคะการแนะนำในเรื่องของการประกันภัยไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือประกันวินาศภัยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการรวมศูนย์กลางที่คนคนนั้นนะคะดังนั้นนักวางแผนทางการเงินเนี่ยกว่าเขาจะเป็นนักวางแผนทางการเงินได้เนี่ยเขาจะต้องมีการศึกษามีการค้นคว้ามีการเรียนรู้รวมทั้งมีการอบรมมีการสอบผ่านกระบวนการต่างๆมากมายนะคะดังนั้นนักวางแผนการเงินที่สำคัญเนี่ยท่านก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามหรือขอคำแนะนำได้นะคะซึ่งจะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการที่จะมาวิเคราะห์ตัวท่านเองว่าเอ๊ะถ้าเราดำรงชีวิตประจำวันแบบนี้เราควรจะมีในเรื่องอะไรบ้างที่จะเป็นการเสริมสร้างในเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงทางด้านการเงินให้กับเราได้บ้างค่ะ
คุณวุฒิวิชาชีพนี้ครับเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณอย่างไรบ้างครับ
จริงๆแล้วอยากจะแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือว่านอกจากที่บอกว่าเราจะมีการบริหารความเสี่ยงของเรา มีการจัดหาในเรื่องของการประกันภัยหรือจัดหาในเรื่องของความคุ้มครองต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการทำประกันชีวิตหรือการทำอะไรก็ตามที่จะมาคุ้มครองในเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันเป็นการตอบโจทย์ของเราคนเดียวนะคะชีวิตเรามีความคุ้มครองชีวิตเรามีความมั่นคงแต่มากกว่านั้นกยาอยากจะแนะนำว่านอกจากเราจะเป็นคนที่คอยรับคำแนะนำจากคนอื่นนะคะหรือคอยรับคำปรึกษาจากคนอื่นเราอาจจะผันตัวเองมาเป็นนักวางแผนทางการเงินก็ได้นะคะซึ่งนักวางแผนทางการเงินนอกจากมีการเรียนรู้เรามีการศึกษาเรามีการค้นคว้าหรือเรามีการสอบมีการอบรมเพื่อให้ได้คุณวุฒิวิชาชีพที่สร้างความภูมิใจให้กับตัวเราเองว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือการที่บอกว่าเราจะเป็นคนคนหนึ่งที่จะไปให้การแนะนำคนอื่นเนี่ยมันจะเป็นการสร้างความภูมิใจว่าตัวเราเองเนี่ยได้สร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันว่าทำอย่างไรที่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่อยู่ข้างๆเราหรือเพื่อนๆที่เป็นมิตรสหายเราเนี่ยจะได้รับคำแนะนำที่ดีหรือจะได้รับในเรื่องของการสร้างความมั่นคงแข็งแรงในเรื่องของทั้งการเงินทั้งชีวิตทั้งร่างกายของตัวเองว่าจะอยู่ในสังคมโดยที่ปราศจากความสูญเสียหรือลดความสูญเสียให้น้อยที่สุดได้อย่างไรนะคะดังนั้นสิ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือว่านอกจากบริหารความเสี่ยงของเราโดยการรับคำปรึกษาจากคนอื่นเราอาจจะผันตัวเองมาเป็นนักวางแผนทางการเงินที่ดีก็ได้นะคะโดยการมาศึกษาค้นคว้าหรือเข้ารับการอบรมของนักวางแผนทางการเงินเพื่อจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างความรู้ของเราเองและอีกอันหนึ่งที่สำคัญช่วยเพื่อนของเราด้วยช่วยมิตรสหายของเราด้วยแล้วก็ช่วยคนรอบข้างของเราด้วยในการที่บอกว่าได้รับคำแนะนำที่ดีค่ะ
ในความคิดของคุณกัลยาครับนักวางแผนการเงิน CFP อะครับ
นักวางแผนทางการเงิน CFP ค่ะกายามองว่านอกจากเขาจะได้ในเรื่องของอาชีพที่สุจริตไม่ได้ไปคดโกงใครอันนี้สำคัญในโลกปัจจุบันมากว่าเราประกอบอาชีพอะไรด้วยความสุจริตด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่านักวางแผนทางการเงินเนี่ยอยู่บนพื้นฐานตรงนี้อยู่แล้วนะคะอันที่สองในเรื่องของความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ยมันจะส่งผลให้ทั้งชีวิตของตัวเขาเองเนี่ยมีการวางแผนทางการเงินที่ดีกับอันที่สองก็คือช่วยในเรื่องของคนที่เขาให้คำแนะนำเนี่ยค่ะได้รับประโยชน์ในเรื่องของการวางแผนชีวิตวางแผนความมั่นคงนะคะดังนั้นในเรื่องของการที่บอกว่าประโยชน์เกิดจากตัวนักวางแผนทางการเงินอย่างเดียวไหมไม่ใช่นะคะเพราะประโยชน์มันจะเกิดจากสังคมโดยรวมเมื่อทุกคนตระหนักรู้ถึงความสำคัญในเรื่องของการอดออมหรือเรื่องสำคัญของการวางแผนในวัยเกษียณการวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายเงินในแต่ละวันหรือรวมทั้งเรื่องของการบริหารความเสี่ยงด้านการประกันวินาศภัยอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการที่จะบอกว่าช่วยสังคมทั้งระบบให้อยู่ในวงจรที่บอกว่าคนหนึ่งล้มอีกคนหนึ่งช่วยนะคะดังนั้นมันบอกว่าไม่ได้เป็นประโยชน์เฉพาะคนใดคนหนึ่งมันเป็นประโยชน์ทั้งประชาชนทั่วไปเป็นประโยชน์ทั้งประเทศชาตินะคะเพราะว่าประเทศชาติได้ประโยชน์อะไรประเทศชาติก็ได้ประโยชน์ว่าลดความสูญเสียหรือความเสียหายทางเศรษฐกิจเมื่อประชาชนแต่ละคนมีการบริหารความเสี่ยงของตัวเองที่ดีมีการวางแผนทางการเงินที่ดีเพื่อความมั่นคงแข็งแรงทางด้านการเงินของตัวเองเนี่ยประเทศชาติก็จะลดภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องมาช่วยเหลือเยียวยาหรือจะต้องมาช่วย support เวลาเกิดความเสียหายนะคะดังนั้นงบประมาณของประเทศชาติตรงนี้ก็จะลดลงด้วยคนทั่วไปได้สังคมเศรษฐกิจก็ได้แล้วก็ที่สำคัญคือประเทศชาติก็จะได้นะคะเราจะได้เป็นประเทศที่มีความมั่งคั่งทั้งในด้านการเงินด้านเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สังคมก็จะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันค่ะ ฟังแล้วเนี่ย
ที่ภาคภูมิใจที่สุดที่จะได้รับในการที่จะเป็นนักวางแผนการเงิน CFP
กายามองว่าไม่ว่าจะอาชีพอะไรอะค่ะเราจะมีความภูมิใจในทุกอาชีพนะคะแล้วก็อาชีพที่บอกว่าอยู่บนพื้นฐานที่เราไม่ได้คดโกงใครอยู่บนพื้นฐานที่เราทำอาชีพโดยสุจริตเนี่ยมันเป็นความภูมิใจของทุกอาชีพอยู่แล้วนะคะแล้วยิ่งอาชีพอะไรที่บอกว่ามันอยู่กับคนหมู่มากอยู่กับคนทุกๆคนเราได้มีการพูดคุยเราได้มีการแลกเปลี่ยนนะคะถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปช่วยเหลืออะไรเขาหรือเขาไม่ได้มาพบปะกับเราเพื่อที่จะเรียกร้องประโยชน์อะไรกับเราก็ตามแต่ว่าในการพูดคุยในการที่บอกว่าเราไปให้การแนะนำคนอื่นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราสร้างประโยชน์ในการที่เป็นมิตรกับทุกๆคนแล้วเราเป็นมิตรในเรื่องของการแนะนำการดำรงชีวิตเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้มาซื้อประกันกับเราหรือเขาจะไม่ได้มาเก็บออมเงินกับเราหรือถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำตามคำแนะนำของเราก็ตามแต่อย่างน้อยในการดำรงชีวิตของเขาเนี่ยเรามีการไกด์ไลน์หรือว่าเป็นคนที่บอกสิ่งดีๆให้กับเขาได้ดังนั้นเรามองว่าอันนั้นแหละเป็นความภูมิใจของเราว่าเราได้มีการแนะนำเขาไปแล้วเราได้มีการนำเสนอสิ่งดีๆให้กับเขาไปแล้วดังนั้นกายามองว่ามันมีความภูมิใจแหละว่าเราได้มีการแนะนำคนอื่นในเรื่องของการดำรงชีวิตประจำวันที่ทำยังไงให้เกิดความมั่นคงมี ความดำรงชีวิตประจำวันโดยที่ไม่ได้ส่งความเดือดร้อนให้กับคนอื่น อันนี้เป็นประโยชน์ที่ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นความภูมิใจของเราที่บอกว่าเราเป็นนักวางแผนทางการเงินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องคาดหวังว่าเราจะได้อะไร มันเกิดความภูมิใจมากกว่าก็คือว่าเราได้ให้สิ่งดีๆกับคนอื่นไปหรือยังนะคะ แล้วเราได้ให้สิ่งดีๆกับสังคมอะไรบ้างนะคะ แล้วความภูมิใจตรงนั้นอ่ะมันจะตอบโจทย์เราตอนที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆสำคัญเกิดขึ้นมาว่าเราจะไม่เสียใจเลยว่าเราได้มีการให้ไปแล้วนะคะ ให้โดยที่เรายังไม่ได้รับผลตอบแทน แต่ผลตอบแทนเนี่ยมันจะตอบแทนในอนาคตให้กับเราเองในสิ่งดีๆที่เรามอบให้กับเขา ดังนั้นนักวางแผนทางการเงินที่สำคัญคือไม่ต้องรอตอบรับในณจุดนั้น แต่เรารอดูผลที่เกิดขึ้นในอนาคตว่าคุณอาจจะได้มากกว่าสิ่งที่คุณคาดหวังก็ได้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ